สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพลงชนธิดาโต้กลับไม่ยอมให้แม่ตู่นันทิดาโดนด่าฟรีสุดท้ายทัวร์ลงเละปิดไอจีหนี จากกรณีโลกออนไลน์ประกาศตามหาตู่นันทิดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการหลังเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วกลับไร้เงาไม่โผล่หน้าไปดูเลยสักนิดทั้งที่เป็นจังหวัดของตนเองดูแลรับผิดชอบอยู่กระทั่งกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ก่อนที่เช้าวันถัดมา 6 กรกฎาคมตู่นันทิดาได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าทีมงานทำงานเป็นทีมอาจไม่เห็นตนลงพื้นที่เพราะมีปัญหาโควิดเราทำงานตามความเป็นจริงและตนไม่ได้เล่นโซเชียลยันทำงานตามหน้าที่ของอบจ.อะไรช่วยได้ก็ช่วยขณะเดียวกันด้านลูกสาวเพลงชนธิดาก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวหลังแม่โดนด่าสนั่นโดยเธอได้โพสต์แจ้งข่าวจากเพจสมุทรปราการก้าวหน้าที่มีใจความว่านายกตู่นันทิดาได้มอบหมายให้รองนายกอบจ.ไปดูแลแทนแต่งานนี้ทำให้เพลงโดนด่ากระหน่ำจนในที่สุดเธอก็ได้ตั้งไอจีเป็นส่วนตัวพร้อมแฟนหนุ่มเป็กเสรณีลูกชายของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นที่เรียบร้อยตัวอย่างคอมเมนต์ของชาวเน็ตเช่นถ้าอย่างนั้นก็ให้แม่นอนอยู่บ้านเฉยๆคอยร้องเพลงให้พ่อฟังอย่างเดียวก็แล้วกันจะดีกว่านะอย่ามาอาศัยภาษีประชาชนแล้วไม่ยอมทำงาน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องเพลงครับต่อไปจะอยู่ยากแล้วคงมีทัวร์ผู้เดือดร้อนลงแน่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถามหน่อยน้องที่ประชาชนเลือกเข้ามาทำงานเลือกลูกมาตอบคำถามแทนแม่แล้วลูกทำงานแทนแม่สิเสียดายที่ประชาชนเลือกแต่ไม่เห็นทำงานเวลาประชาชนเดือดร้อนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องเพลงพาแม่ไปร้องเพลงอยู่ค่ะเลยงงงงวยงวยเพราะคุณแม่เป็นแค่หุ่นเชิดเท่านั้นค่ะคนที่อยากลงคือพ่อแต่ลงไม่ได้เพราะเคยมีคดีคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสรุปว่าไปไหนใช้รองนายกมาแทนตัวนายกอยู่ไหนแค่ขอโทษพูดยากไหมดิ้นให้เจ็บเพื่อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยู่นิ่งๆเหมือนแม่เธอจ้ะน้องเพลงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องเพลงคะคุณแม่ทำงานเป็นจิตอาสามารับใช้ประชาชนเขามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้คนละบทบาทกับนักร้องนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหลายข่าวที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเงินเดือนน้อยแต่มีใจเต็มที่กับงานเสียสละชีวิตก็ยอมแต่เงินเดือนเยอะเป็นนายคนไม่รู้ไม่รู้รับเงินอย่างเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ